Fortnite Chapter 7 Season 1 collab กับอะไรไปแล้วบ้าง มาดูกันครับ เปิดซีซั่นมาด้วยลิซ่า โดยจะมีทั้งหมด 2 สกินนะครับ ก็คือสกิน Rockstar Lisa ที่จะอยู่ใน Music Pass แล้วก็ Lisa วางขายใน Item Shop ในราคา 1,500 V-Bucks ต่อมาเลยก็จะเป็นการ collab กับภาพยนตร์ Kill Bill โดยจะมีตัวละคร The Bride ที่โผล่มาใน Battle Pass สกินยูกิยูบาริที่แจกฟรี แล้วก็สกินโกโกยูบาริขายใน Item Shop ในราคา 1,200 V-Bucks ต่อมาได้มีการ collab กับการ์ตูนอย่าง Danny Phantom โดยมีตัวละคร Danny ในราคา 1,500 V-Bucks และแซมแมนสันในราคา 1,500 V-Bucks เช่นกัน ต่อมาได้มีการ collab กับแรปเปอร์อย่าง Playboi Carti โดยจะมีสกิน Playboi Carti วางขายใน Item Shop ในราคา 1,500 V-Bucks แล้วก็อีกหนึ่งสไตล์นะครับ King Vamp Carti ราคา 1,500 V-Bucks เช่นเดียวกัน และตัวละครสุดฮอตอย่าง Iconic Kim Kardashian ใน Item Shop ในราคา 1,800 V-Bucks และ Kim Kardashian ร่างปกติ 1,500 V-Bucks emote Dude Dude ที่มาจากมีม ขายใน Item Shop ราคา 500 V-Bucks ตามติดมาด้วยเหล่าสกินแฮร์รี่พอตเตอร์สนเจนทั้งหลาย โดยทุกตัวนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 1,500 V-Bucks และต่อมาก็จะเป็น Snow Miku วางขายใน Item Shop ในราคา 1,500 V-Bucks สปอนบ๊อบมาเป็น sidekick บอกเลยว่าน่ารักดุกดิกมาก มาในราคา 1,800 V-Bucks จากสปอนบ๊อบก็ยังมีสกินรถแพตตี้วากอนมาขายให้เราได้ไปโลดแล่นในเกมได้ด้วย วางขายเป็น bundle ที่ราคา 2,000 V-Bucks และมีไอคอนซีรีส์สกินอย่าง Courage วนกลับมาขายพร้อมกับหมาตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวลูอิสหมาของพ่อใหญ่ Courage ขายในราคา 1,500 V-Bucks ต่อมากับอนิเมะอย่าง Bleach เทพมรณะ วางขายทั้งหมด 4 ตัวละคร โดยจะมีอิจิโกะในราคา 1,800 V-Bucks ลูเคียในราคา 1,800 V-Bucks อูริวในราคา 1,500 V-Bucks โอริฮิเมะในราคา 1,500 V-Bucks และต่อด้วยซีรีส์อย่าง Batman Beyond กับตัวละคร Batman Beyond แล้วก็ Joker Beyond ในราคา 1,500 V-Bucks ทั้งคู่ และเข้าช่วงเทศกาลก็มากับ Santa Brina หรือว่าก็คือ Sabrina Carpenter มาในชุดซานต้านั่นเอง ตัวนี้วางขายใน Item Shop ในราคา 1,500 V-Bucks และได้มีการ collab กับภาพยนตร์อย่าง Back to the Future โดยจะมีตัวละครอย่าง Marty McFly ที่อยู่ใน Battle Pass Doc Brown ขายใน Item Shop ราคา 1,500 V-Bucks นอกจากนี้ก็ยังมีสกินรถ Back to the Future Time Machine วางขายเป็น bundle ในราคา 2,500 V-Bucks และต่อกันที่ sidekick ที่เปิดตัวใหม่อีกหนึ่งตัวจาก Marvel Groot วางขายในราคา 1,500 V-Bucks และไม่นานมานี้นะครับ ก็มี collab กับสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง iShowSpeed วางขายในราคา 1,500 V-Bucks แล้วก็ iSuper Speed ในราคา 1,200 V-Bucks และล่าสุดนะครับผมได้มีการ collab กับภาพยนตร์อย่าง Pulp Fiction โดยมีตัวละครอย่าง Jules Winfield วางขายใน Item Shop ในราคา 1,200 V-Bucks และ Vincent Vega ในราคา 1,200 V-Bucks อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดของวันที่ 1 มกราคม 2026 อาจจะมีการ collab เพิ่มเติมหลังจากนี้ด้วย เดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำคลิปเพิ่มเติมนะฮะ เอาละครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับผม